กลางห้วงมหาสมุทรลึกที่แสงสว่างไม่อาจส่องถึง มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่รูปร่างของมัน ดูเหมือนจะไม่มาจากโลกใบนี้ มันมีหนวดเรียวยาวนับสิบ แขนขาเคลื่อนไหวราวกับสิ่งมีสติ บางตัวยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตร แต่บางตัวกลับมีแขนที่ยาวเกินลำตัวหลายเท่า ดวงตากลมโตสะท้อนแสงเหมือนกระจก และเรืองแสงเบาๆในความมืด นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งเหล่านี้ว่าคทูลูลาเว ชื่อที่ได้แรงบันดาลใจจากสัตว์ประหลาดในตำนานของ H.P. Lovecraft แต่สิ่งที่อยู่ในห้วงลึกนี้ไม่ใช่ปีศาจจากนิยาย มันคือสิ่งมีชีวิตจริงที่เพิ่งถูกค้นพบไม่นานมานี้เอง ปี 2019 ทีมสำรวจจาก NOAA National Oceanic and Atmospheric Administration ส่งหุ่นยนต์สำรวจลงไปในส่วนลึกของมหาสมุทรแปซิฟิก ความลึกกว่า 3,000 เมตรใต้ผิวน้ำ พื้นที่ที่ไม่มีแสงอาทิตย์ ไม่มีพืช และแรงดันสูงจนมนุษย์ไม่อาจอยู่ได้ กล้องของพวกเขาจับภาพสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาด มันลอยนิ่งกลางน้ำ แขนหนวดแผ่กว้างเหมือนร่มทะเล โครงสร้างโปร่งแสงคล้ายวุ้นผสมไขมัน บางส่วนสะท้อนแสงสีฟ้าอ่อน มันไม่ใช่แมงกระพรุน ไม่ใช่ปลาหมึก และไม่เหมือนสัตว์ใดที่เราเคยเห็นมาก่อน หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ พูดออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นในสัญญาณวิทยุว่า มันเหมือนคทูลู แต่ในเวอร์ชั่นทารก นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ชื่อคทูลูลาเว ถูกใช้เรียกอย่างไม่เป็นทางการ เมื่อนำข้อมูลกลับมาวิเคราะห์ นักชีววิทยาทางทะเล พบว่ามันอาจเป็นตัวอ่อนของสัตว์ในกลุ่มเอคิโนเดอร์มาตาซึ่งรวมถึงปลิงทะเล ดาวทะเล และดอกไม้ทะเล แต่สิ่งแปลกคือลักษณะของมันไม่เหมือนกับตัวอ่อนที่รู้จักในกลุ่มนี้เลย หนวดของมันเคลื่อนไหวเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนใช้วัดทิศทางกระแสน้ำ มันสามารถลอยนิ่งกลางน้ำได้นานโดยไม่ใช้แรง และในบางช่วงเหมือนมันจะมองกล้องสำรวจด้วยสายตาเฉื่อยชาและนิ่งจนน่าขนลุก หลังจากการค้นพบนั้น นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานหลายอย่าง บางคนเชื่อว่ามันเป็นตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตในสกุลใหม่ที่ยังไม่ถูกจัดหมวดหมู่ บางคนเสนอว่ามันอาจเป็นรูปแบบการวิวัฒน์เฉพาะของปลิงทะเลที่อยู่ในสภาพแวดล้อมสุดขีด แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่ามันอาจเป็นตัวอย่างของการกลายพันธุ์จากแรงดันลึกและอุณหภูมิต่ำทำให้รูปร่างมันเบี้ยว บิด และกลายเป็นสิ่งที่คล้ายสิ่งมีชีวิตจากตำนาน ตำนานของคทูลูจากงานเขียนของ H.P. Lovecraft เล่าถึงสิ่งมีชีวิตยักษ์ใต้ทะเล ที่มีหนวดเหมือนปลาหมึก และร่างกายขนาดมหึมา นอนหลับอยู่ในเมืองหินโบราณชื่อราลิเยะ ในวันหนึ่ง มันจะตื่นขึ้นมาและกลืนโลกทั้งใบ เมื่อภาพของคาทูรูลาเวถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต ผู้คนจำนวนมากเชื่อมโยงมันเข้ากับตำนานนั้นโดยทันที บางคนบอกว่านี่คือบุตรของคทูลู บางคนเชื่อว่ามันคือสัญญาณว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กว่านั้นอยู่ใต้ทะเลจริง ๆ แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ สิ่งนี้คือเบาะแสของการวิวัฒนาการในระดับที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ เมื่อกล้องของ NOAA สำรวจต่อในปีถัดมา พวกเขาพบสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดในตระกูลเดียวกัน บางตัวโปร่งแสงจนเห็นอวัยวะภายใน บางตัวเรืองแสงเหมือนเปลวไฟในน้ำ และบางตัวมีหนวดมากกว่า 20 เส้น ขยับเป็นวงราวกับเต้นรำในความมืด ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ และทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ทางทะเล เพราะไม่มีใครสามารถจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อย่างชัดเจนได้ พวกมันดูเหมือนจะอยู่ระหว่างหลายสายพันธุ์ บางส่วนเหมือนแมงกระพรุน บางส่วนเหมือนปลิงทะเล และบางส่วนเหมือนสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ พวกมันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของห้วงลึก คทูลูลาเว ดูเหมือนจะกินเศษซากอินทรีย์และจุลชีพที่ลอยอยู่ในน้ำ และในทางกลับกัน มันก็กลายเป็นอาหารของสัตว์ขนาดใหญ่กว่าที่อาศัยอยู่ในความมืด มันคือจุดเชื่อมระหว่างชีวิตและความตาย วงจรของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นแม้ในที่ที่ไม่มีแสงใดเข้าถึง แม้จะมีภาพและตัวอย่างบางส่วนถูกเก็บมาได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถเพาะเลี้ยงหรือศึกษามันในห้องแลบได้สำเร็จ เพราะทันทีที่นำมันขึ้นเหนือผิวน้ำ โครงสร้างร่างกายของมันจะสลายภายในไม่กี่วินาที แรงดันที่ต่างกันเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอที่ทำให้มันละลายเหมือนหยดหมึกในน้ำ ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เกิดมาเพื่ออยู่ในความมืดเท่านั้น ไม่อาจมีชีวิตอยู่ในโลกของมนุษย์ได้เลย ทุกครั้งที่กล้องสำรวจส่องไปยังความลึกมากกว่า 3,000 เมตร ยังมีโอกาสที่จะเห็นเชาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ลอยอยู่ เชาที่บางครั้งดูเหมือนหนวด บางครั้งเหมือนร่างโปร่งแสงที่ขยับช้าๆ ผ่านแสงไฟฉาย ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันมีจำนวนมากแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันอยู่ที่นั่นมานานแค่ไหน และไม่มีใครแน่ใจว่าสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์ใหม่ หรือเป็นเพียงเศษเงาของตำนานโบราณที่ยังไม่ตาย สิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เรียกว่าคทูลูลาเว จึงเป็นเหมือนสะพานระหว่างโลกแห่งวิทยาศาสตร์ กับโลกแห่งตำนาน ระหว่างความจริงกับสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ และบางทีมันอาจไม่ใช่ปีศาจอย่างที่เรากลัว แต่มันคือสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่กำลังบอกเราว่า โลกใบนี้ยังเต็มไปด้วยความลึกลับที่เราเพิ่งมองเห็นเพียงเศษเสี้ยวของมันเท่านั้น